จากประเด็นท่อนแรปบางท่อนที่มิลลิ ดนุภา แรปเปอร์สาววัย 19 ปี ที่ได้ร้องบนเวทีของเทศกาลดนตรีระดับโลก โคเชล่า 2020 ที่แคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้สะท้อนปัญหาในประเทศไทย เช่น เสาไฟกินรีต้นละแสน รถไฟฟ้าในสมัยรัชกาลที่ 5 ใช้มาแล้ว 120 ปี ทำให้กลายเป็นประเด็นที่ว่ารถไฟฟ้าในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ใช้มาแล้ว 120 ปี ทำให้ถูกบางฝ่ายนำมาเป็นดราม่าในโลกออนไลน์ ซึ่งทำให้เห็นว่า เหน็บแนมเกี่ยวกับประเทศตัวเองและเหน็บแนมเกี่ยวกับรัฐบาลในชุดนี้ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าทางเว็บไซต์ของ th.cargo.co ซึ่งได้รวบรวมข้อมูลรถไฟฟ้าไทยที่ได้วิ่งให้บริการประชาชนข้อมูลตั้งแต่ 2563 รถไฟไทยโดยเฉพาะตัวรถจักรไม่ได้ใช้หัวรถจักรในสมัยของรัชกาลที่ 5 มาวิ่งให้บริการแล้ว เพราะปัจจุบัน รถจักรที่การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.นำมาใช้บริการประชาชนมีดังต่อไปนี้ 1. รถจักรดีเซลไฟฟ้าดาเวนพอร์ตรุ่น 500 แรงม้า รฟท.ได้นำเข้ามาใช้ในปี 2507 จำนวน 30 คัน ซึ่งสร้างโดยบริษัทดาเวนพอร์ตโลโคโมทีฟเวิร์ค ประเทศสหรัฐอเมริกา ราคาคันละ 1.16 ล้านบาท แต่ปัจจุบันรถจักรรุ่นนี้ได้จอดทิ้งอยู่ตามโรงรถจักร มีการเหลือใช้งานสับเปลี่ยนภายในย่านสถานีใหญ่ๆ ตามต่างจังหวัดเพียงไม่กี่คันเท่านั้น 2. รถจักรดีเซลไฟฟ้า GE รุ่น UN124 รฟท.ได้นำมาใช้งานเมื่อปี 2507 จำนวน 40 คัน สร้างโดยบริษัท เจเนอรัล อิเล็กทริก ประเทศสหรัฐอเมริกา ราคาคันละ 4.5 ล้านบาท ปัจจุบันยังคงมีการใช้งานอยู่ แม้ว่าจะมีอายุการใช้งานกว่า 50 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็สามารถใช้งานได้ดี ทั้งนำขบวนรถโดยสาร รถสินค้า หรือรถสับเปลี่ยน โดยการใช้งานเพียงเหลือเพียงแค่ 45 คัน และตัดบัญชีไป 5 คัน 3. รถจักรดีเซลไฮดรอลิก รฟท.ได้นำเข้ามาใช้งานเมื่อปี 2512 จำนวน 30 คัน ราคาคันละ 45 ล้านบาท ปัจจุบันเหลือวิ่งได้เพียงคันเดียว เนื่องจากมีปัญหาการซ่อมแซมและอะไหล่ที่หายากนั่นเอง 4. รถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่น AD244 หรือ ALS พอได้นำมาใช้งานเมื่อเดือนมกราถึงธันวาคม พ.ศ. 2517 และมกราคมถึงมิถุนายน พ.ศ. 2518 จำนวน 54 คัน สร้างโดยบริษัทของฝรั่งเศส ราคาคันละ 11 ล้านบาท รุ่นนี้นับว่าเป็นรถจักรรุ่นยอดนิยมของรฟท.เพราะสั่งผลิตถึง 4 ครั้งด้วยกัน 5. รถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่น AB244 หรือ ASK รฟท.ได้นำมาใช้งานเมื่อปี พ.ศ. 2523 ถึง 2524 จำนวน 30 คัน ซึ่งสร้างโดยฝรั่งเศสและเยอรมนี ราคาคันละ 23 ล้านบาท สำหรับมิติและตัวถังและรายละเอียดของเครื่องยนต์เหมือนกันกับรุ่น ALS ทุกอย่าง เพียงแต่องค์ประกอบภายนอกของรถแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนั่นเอง เฉพาะบางจุดเท่านั้น 6. รถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่น AD244 หรือ ALD รฟท.ได้นำมาใช้ในปี 2526 จำนวน 9 คัน สร้างโดยฝรั่งเศส ราคาคันละ 26.9 ล้านบาท 7. รถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่น AD244 หรือ ADD รฟท.ได้นำมาใช้ในปี 2528 จำนวน 20 คัน สร้างโดยประเทศฝรั่งเศส ราคาคันละ 42 ล้านบาท สำหรับมิติตัวรถและรายละเอียดเครื่องรถเหมือนกันกับรุ่น ALS เพียงแต่องค์ประกอบตัวรถภายนอกมีความแตกต่างเล็กน้อยเพียงบางจุดเท่านั้น เช่นด้านหน้าบริเวณแคปมีราวเหล็กติดตั้ง 8. รถจักรดีเซลไฟฟ้าฮิตาชิ รุ่น 8SA364 หรือ HID จำนวน 22 คัน สร้างโดยประเทศญี่ปุ่น บริษัทฮิตาชิ ราคาคันละ 75 ล้านบาท ปัจจุบันยังมีการใช้งานขบวนรถโดยสารและขบวนรถสินค้าของรฟท.อยู่ โดนถูกตัดบัญชีไป 1 คัน 9. รถจักรดีเซลไฟฟ้า GE รุ่น CM227I หรือ GEA รฟท.ได้นำมาใช้งานในปี 2538 จำนวน 38 คัน สร้างโดยบริษัท General Electric Transportation System ประเทศสหรัฐอเมริกา ราคาคันละ 54 ล้านบาท ปัจจุบันยังคงใช้งานทำขบวนรถโดยสารและขบวนรถสินค้าของรฟท.อยู่ โดนถูกตัดบัญชีไป 2 คัน 10 รถจักรดีเซลไฟฟ้า CHR รุ่น U20 หรือ SDA3 รฟท.ได้สั่งมาจากประเทศจีนเป็นครั้งแรก และนำมาใช้งานในเดือนมกราคม 2558 จำนวน 20 คัน ปัจจุบันนับว่าเป็นรถจักรดีเซลรุ่นล่าสุดของรฟท.ที่ใช้งานอยู่ในขณะนี้ เน้นใช้ในการขนส่งสินค้าเป็นหลัก และล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางด้านของรฟท.ได้รับมอบหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่จากจีนชุดแรก 20 คัน จากจำนวนที่สั่งซื้อทั้งหมดไป 50 คัน หลังจากได้เซ็นสัญญาสั่งซื้อเมื่อปี พ.ศ. 2563 ส่วนจำนวนที่เหลืออีก 30 คัน จะส่งมอบภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 โดยรฟท.จะนำมาใช้ทดแทนรถจักรเดิมที่มีอายุการใช้งานมายาวนาน และบางคนมีการใช้งานมายาวนานกว่า 50 ปี จึงถือเป็นการพลิกโฉมรถไฟฟ้าครั้งสำคัญ โดยจะทำให้รฟท.มีรถจักรเพียงพอต่อการขนส่งผู้โดยสารและขนส่งสินค้าได้มากขึ้น เพื่อรองรับโครงการรถไฟทางคู่ที่เปิดการใช้งานในอนาคต ส่วนรถไฟที่เก่าๆที่สุดที่รฟท.ได้นำออกมาวิ่ง คือรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์แบบแปซิฟิก หมายเลข 824 และ 850 ซึ่งเป็นรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 รฟท.ออกมาใช้ลากจูงในขบวนพิเศษนำเที่ยวเท่านั้น เนื่องในโอกาสสำคัญเท่านั้น จำนวน 6 ครั้งต่อปี